สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พัฒนันกีรกาจินดานะคะ เป็นนายกสโมสรไลออนวังจันทร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กนิกาค่ะกนิกาอาริสมานนะคะทีน่าไทยทีน่าเมืองไทยนะคะ ก็ <laughs> เป็นเอ่อเอ่อสสมาชิกเอ่อไลออนเหมือนกันนะคะวังจันทร์เหมือนกันวันนี้มาช่วยคุณนายกค่ะ
วันนี้มาช่วย วันนี้จะทำปุ๋ยนะคะ ทุกคนก็เอาไปทำที่บ้านใช้ได้เลยลูกจะออกหรือยังที่ถ่ายให้ดูนะคะออกปุ๋ยใช้ปุ๋ยเนี้ยค่ะ สูตรเนี้ย แล้วออกแล้วออกลูกเยอะมากเลย ปีนี้ได้ลูกเกือบห้าลูกห้าสิบลูกนะคะต้นหนึ่งสามสิบอีกต้นหนึ่งสิบหกสิบเจ็ดลูกค่ะ ลูกใหญ่ๆ
ลูกละกี่กิโล
ลูกหนึ่งเกือบกิโล
เออเออลูก
ค่ะ ลูกละเกือบกิโลนะคะ ลูกงามมากค่ะ
วันนี้พิสูจน์มาแล้วค่ะ ลูกมันเริ่ม
วันนี้ เรามาที่สวนประยงชิดนะคะ ก็ของคุณแหลมพระรามห้าของคุณแหลมเมื่อวันก่อนเรามาทำกันหนึ่งครั้งแล้วนะคะลดไปห้าสิบต้นห้าร่อง แล้ววันนี้มาทำใหม่ค่ะ จะไปลดแปลงข้างในนะคะนะคะ ปุ๋ยที่เราใช้ก็จะมีกะปิชูรสแล้วก็ เอ็มร้อยห้าสิบนี่ปลาล่า
เอ็มร้อยห้าสิบต้องยี่ห้อนี้ด้วยนะ
นี่ปลาล่าค่ะปลาล่า
ปลาร้าปลาร้าปลาร้าปรุงรสปลาร้าปรุงรส
ปลาล่าอะไรนะ ปลาล่าปรุงรสนะคะ แล้วก็มีไข่นะคะ ก็มีทั้งหมดห้าอย่างมีชูรสนะคะเนี่ยจะใส่กะปิประมาณอย่างนี้นะคะปุ้งลงไปเลยค่ะแล้วผลเนี่ยสามสี่ช้อนนะคะสามสี่ช้อนโต๊ะ
สามสี่ช้อนโต๊ะนะ
อ่าสามสี่ช้อนโต๊ะนะครับ
ค่ะปีละลายแล้วก็ค่ะ ใส่ชูรสไปเลยค่ะ
โอ้นี่ก็เป็นกะปิชั้นดีใช่ไหมครับ
เนี่ยค่ะ ค่ะ กะปิชั้นดีกระปุกละร้อยนะคะ ครึ่งโล
โอ้โห
เนี่ย
อันนี้อันนี้
นะ
ใส่ชูรสไปหนึ่ง
ใส่ชูรส
หนึ่ง
ช้อนสอง
ไป
สอง
ช้อน
ฮะ
สามช้อนนะคะอันนี้เราลดได้ประมาณห้าสิบต้นนะคะ
โอ้ นี่ประมาณ
สามช้อน
อืม
สัดส่วนพอ
ห้าช้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันแล้วก็ที่สองนะคะ ก็เป็นปลาร้า ปลาร้านะคะใส่ไปเลยค่ะหนึ่ง
ปลาร้านี่เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ยี่ห้อไหนก็ไข่
ไข่ไก่
ค่ะ
กี่ฟอง
ไข่ก็ใส่ไปเลยไข่ไป
ไข่ทั้งเปลือกเลย
ค่ะ ทั้งเปลือกใช้ได้ทั้งเปลือกนะคะ
กี่ฟองจ๊ะ
ไข่ก็สิบฟอง
อ๋อไข่สิบฟองนะครับ
เพราะว่าเราลดเยอะอะค่ะ ถ้าเผื่อว่าทำอยู่กับบ้านนะคะ
อืม
ก็ใช้แค่ฟองเดียว
อื
ค่ะ
ม
ถ้าทำอยู่กับบ้านกะปิก็ช้อนเดียวนะคะ ค่ะ อันนี้เราทำเราทำเยอะค่ะ
อันนี้เราเยอะ เราลดตั้งกี่กี่ต้นนะประมาณห้าสิบต้นนะฮะ
ห้าสิบต้นค่ะ ก็ใส่ไข่เยอะหน่อยนะคะ
อืม
อันนี้พอเสร็จปุ๊บก็เอาเครื่องตีแล้วก็
อืม
เรายังไม่ได้ไปดูผลเลยนะว่าหลังจากที่เราใส่มาประมาณหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
อ่าทีนี้
อืม
วันนี้มีพยานด้วยนะฮะนี่พี่ชาก็มา
ค่ะ
ไปดูกันจ่าๆว่า
เดี๋ยวไปดูว่า
มะยงชิดเนี่ยที่เราใส่ปุ๋ยไว้แล้วเนี่ย
จะ อาทิตย์หนึ่งใช่ไหม
อืมหนึ่งอาทิตย์จะออกลูกหรือยัง
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
คือเขาออกดอกแล้วล่ะ
ค่ะ
ก็เป็นตุ่มตะเปาะตะแปะแล้ว
ตอนแรก
นะครับ
ไม่ไม่ถ้าเผื่อว่าเราทำดีๆนะสมบูรณ์นะ
อะนะ
อืม
มันสามารถออกได้ต้นละร้อยกิโลเลยนะ
โอ้โห
ค่ะ
ร้อยกิโล
ร้อยกิโลเลยนะกิโลละสองร้อยคิดดูเท่าไหร่
กิโลละสองร้อย
โอ้โหไม่อยากคิดเลยนะ
อืม ไม่อยากคิดเลยมันเยอะมากเลยรวยเลยอ่ะ
อื ม
นี่ในสูตรนี้แพงนะคะเนี่ย
อื
เพราะว่ามันทำให้ต้นไม้ออกดอกออกลูกเยอะดีอ่ะ
ม อืม
อันนี้ใช้เปลือกไข่ประมาณกี่กี่ลูกเนี่ยเปลือกไข่
ใช่เลย
เปลือกไข่เยอะๆเลยค่ะเปลือกไข่นี่มันดีมากนะคะ
ที่ใช้ อ๋อยิ่งเยอะยิ่งดีนะ
ค่ะ อ๋อระวังนะปลาร้าไปเกี่ยว
อ่าโอเค
ปลาร้าไปโดนแล้วเนี่ยปลาร้ากระเด็นมาโดนแล้ว
<laughs> ขอไอ้นี่หน่อยน้ำสรรพสิ่งอะค่ะ
น้ำสรรพสิ่งนะ
ค่ะค่ะค่ะนั่นค่ะถุงนั้นนะคะ
นี่คือน้ำสรรพสิ่งนะครับน้ำสรรพสิ่งระวังนะครับมันหกกลิ่นมันแรงมาก
อ่ะเดี๋ยวเปิดเปิด ระวังหก ล้างดีกว่าน้ำน้ำ เดี๋ยวนะ
กระบี่อยู่ที่ใจ
เดี๋ยวก่อนหนึ่งสองโอเค
เทเลยมั่นใจก็เทลงไปไม่มีหกนะครับกระบี่อยู่ที่ใจ แต่ว่าทุกวันนี้เขาบอกว่าอยู่ถัดไปจากพังงาว่างั้น
เลขาลุย <laughs> ท่านเลขาลุย
นี่ถ้าไม่มีไม้นี่ตกไปแล้ว ใช่ป่ะ
โอเค ไปได้
โอ้ <laughs> รอด
<laughs> ยี่สิบลิตร เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ตกไปหรอก แล้วก็กองเชียร์เสียงดังอย่างนั้นน่ะ
ยี่สิบลิตรเมื่อไหร่จะได้เนี่ยนะคะปุ๋ยปุ๋ยที่เราหมักเมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็เริ่มรดต้นไม้เลยอะค่ะรดได้เลย
เอา
อ่ะอีกบวยหนึ่ง
เอาอีกอีกบวยหนึ่ง
yes โอ้โหมี โอเค อ่ะมาใส่มา
ใส่น้ำสรรพสิ่งหน่อย อืม ให้เขากินเขาจะได้ออกลูกออกหลานเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเทลงมาเดี๋ยวมันหก
เดี๋ยวนี่รดแล้วไม่ใช่เหรอ
ๆยัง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 ลดไปเลย
อ๋อยังยังยังใช่ใช่ หนึ่ง
อืม เดินไปทางนู้นดิเดินไปใกล้ๆนู้นเออเดินไปทางนู้นเข้ากล้อง
สอง
เนี่ยเดี๋ยวน้ำปลาร้าโดน
เดินไปอีก
เออไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้อง
เดินไปอีก
เดี๋ยว
ระวังไม้ทิ่มตานะพี่
สาม ฮะ
ระวังไม้ทิ่มตา
ไม้
ใช่
ไม้
สามละ สี่
โอเค
ไม่ไหว เอียงเอียง
เนี่ย เนี่ยเอาลูกมันนี่มาหน่อย งั้น นะคะ ผลงานค่ะจากใส่ปุ๋ยไปหนึ่งอาทิตย์นะคะก็จะออกดอกตูมอย่างนี้นะคะเนี่ย ผลก็จะได้รับนะคะผลตูมอย่างนี้ออกเยอะมากเลยค่ะ ค่ะตูมๆนะคะอย่างเงี้ย เกือบจะไม่ทันเลยนะคะเพราะว่าตอนที่ใส่เนี่ย มันไอ้นี่แล้วอะค่ะมัน เอ่อมันออกดอกเสร็จแล้ว มันก็จะจะโรยแล้วค่ะพอดีมาใส่ปุ๋ย มาใส่ปุ๋ยที่ทำด้วยเอ่อกะปิ กะปิไข่นะคะเป็นฮอร์โมนค่ะช่วยให้ติดดอกนะคะ ออกดอกเยอะได้ได้ ได้ลูกเยอะมากเลยค่ะลูกจะออกมาเป็นเล็กๆเหมือนดอกจำปีเลย ค่ะ นี่ค่ะได้ลูกออกมาได้เห็นลูกนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ไม่ได้เห็นลูกเลย มาหลายปีแล้วนะคะเนี่ยดู ค่ะออกดอกอย่างนี้นะคะหลังจากใส่ปุ๋ยอาทิตย์เดียวค่ะ อย่างหลังจากเราใส่ได้ใส่ปุ๋ยไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ ค่ะอันนี้ก็ ยังมีช่ออยู่นะคะมีช่อเหลืองค่ะ เนี่ยออกออกลูกติดลูกแล้วนะคะปุ๋ยวิเศษมากเลยค่ะ ขอรับประกันว่ามันวิเศษจริงๆค่ะเพราะว่าครั้งแรกมาดูคิดว่าจะใส่ไม่ทันนะคะเพราะว่าดอกมันโรยแล้วก็ไม่ไหม้หมดเลย โชคดีที่มันยังเหลืออยู่นะคะ ยังเหลืออยู่ให้เห็นเห็นลูกนะคะนี่ก็มีนะคะทุกต้นเลยค่ะรู้สึกมันจะ เก็บลูกได้ทันนะคะ ช่อ ก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โห คุ้มค่าคุ้มค่าเหนื่อยได้เห็นอย่างนี้นะคะ อืมนี่ก็แตกยอดมาใบรู้สึกเขียวชอุ่มใบสวยขึ้นทันทีเลยนะคะหลังจากใส่ปุ๋ยได้อาทิตย์เดียว ได้อาทิตย์เดียวก็ต้องมาดูกันใหม่อีกทีนะคะหลังจากอีกอาทิตย์หนึ่ง จะได้ลูกเหลือลูกไหมคะนะคะ เหลือลูกได้ไหมคะเนี่ยก็ช่อโรยไปหมดแล้วนะคะเนี่ยอย่างเงี้ย ช่อโรยไปหมดแล้วเรามาใส่ปุ๋ยไม่ทัน ช่อโรยไปหมดค่ะ ก็มีอยู่ไม่กี่ต้นที่มันคือมันออก ช้ากว่าคนอื่นหน่อยมันช้ากว่าต้นอื่นหน่อยก็ จะติดได้นะคะโอ้ก็ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะพอใกล้ๆเราก็ต้องเรียนรู้ว่าใกล้ๆมันจะ ออกช่อเนี่ย เอ่อเดือนอะไรนะคะ ระหว่างช่วงเดือนนั้นเราก็ต้องรีบใส่ปุ๋ยรดน้ำนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวให้ติดตามนะคะอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะเราก็จะกลับมาใส่ปุ๋ยอีกรอบนะคะวันนี้ก็มาที่สวนก็มาใส่ปุ๋ยต้นที่ยังไม่ได้ใส่อะค่ะอีกสามสี่สิบต้นด้านในด้านลึกเลยนะคะตอนนี้ก็ อากาศเย็นแล้ว นะคะก็เลย เราถ่ายดูให้ดูว่าเออผลงานมันเริ่มมีให้เห็นนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะมาดู อีกครั้งอันนี้ก็ ออกช่อไปแล้วช่อหมดไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เหลืออีกช่อนิดๆหน่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ มีลูกติดอยู่ นิดหนึ่งนะคะ โอ้โชคดีที่ทัน ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวปีหน้าเราจะเริ่มทำตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำให้มันออก ปีละสองครั้งได้หรือเปล่า ก็กะว่าถ้าทำปีหนึ่งออกสองครั้งได้นี่ก็จะดีมากนะคะ เพราะว่ามะยงชิดเนี่ยรู้สึกมันต้นสมบูรณ์ขึ้นและดูเห็นชัดว่ามันสีเขียวใบแตกใหม่เขียวเลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ที่ทำเนี่ยค่ะ ก็เนี่ยนะคะ ก็เป็นไร่มะยงชิด ค่ะ แต่ทีเนี้ยก็ ที่สวนนี้ก็จะมีพวก เอ่อกระรอกนะคะ กระรอกแล้วก็มีหนูอะค่ะ เขาบอกว่า อืม กระรอกกับหนูเนี่ยมันจะชอบมากิน เนี่ยค่ะ ออกดอกเนี่ยค่ะ เยอะอยู่นะคะ จะชอบชอบมากิน ต้นมันเวลา ออกดอกได้ ออกลูกได้เท่าลูกพุทราเนี่ย มันก็จะมากินกันละ งั้น นะคะ ผลงานค่ะ จากใส่ปุ๋ยไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็จะออกดอกตูมอย่างนี้นะคะ เนี่ย ผลก็จะได้รับนะคะ ผลตูมอย่างนี้ออกเยอะมากเลยค่ะ ค่ะ ตูมๆนะคะ อย่างเงี้ย เกือบจะไม่ทันเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ใส่เนี่ย มันไอ้นี่แล้วอะค่ะ มัน เอ่อ มันออกดอกเสร็จแล้ว มันก็จะจะโรยแล้วค่ะ พอดีมาใส่ปุ๋ย มาใส่ปุ๋ยที่ทำด้วย เอ่อกะปิ <laughs> กะปิไข่นะคะ เป็นฮอร์โมนค่ะ ช่วยให้ติดดอกนะคะ ออกดอกเยอะได้ได้ ได้ลูกเยอะมากเลยค่ะ ลูกจะออกมาเป็นเล็กๆ เหมือนดอกจำปีเลย ค่ะ นี่ค่ะ ได้ลูกออกมาได้เห็นลูกนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ไม่ได้เห็นลูกเลย มาหลายปีแล้วนะคะ เนี่ย ค่ะ ออกดอกอย่างนี้นะคะ หลังจากใส่ปุ๋ยอาทิตย์เดียวค่ะ อย่างหลังจากเราใส่ได้ใส่ปุ๋ยไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ ยังมีช่ออยู่นะคะ มีช่อเหลืองค่ะ เนี่ยออกออกลูกติดลูกแล้วนะคะ ปุ๋ยวิเศษมากเลยค่ะ ขอรับประกันว่ามันวิเศษจริงๆค่ะ เพราะว่าครั้งแรกมาดูคิดว่าจะใส่ไม่ทันนะคะ เพราะว่าดอกมันโรยแล้วก็ไม่ไหม้หมดเลย โชคดีที่มันยังเหลืออยู่นะคะ ยังเหลืออยู่ให้เห็นเห็นลูกนะคะ นี่ก็มีนะคะ ทุกต้นเลยค่ะ รู้สึกมันจะ เก็บลูกได้ทันนะคะ ช่อ ก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โห คุ้มค่า คุ้มค่าเหนื่อยได้เห็นอย่างนี้นะคะ นี่ก็แตกยอดมาใบรู้สึกเขียวชอุ่มใบสวยขึ้นทันทีเลยนะคะ หลังจากใส่ปุ๋ยได้อาทิตย์เดียว ได้อาทิตย์เดียวก็ต้องมาดูกันใหม่อีกทีนะคะ หลังจากอีกอาทิตย์หนึ่ง จะได้ลูกเหลือลูกไหมคะนะคะ เหลือลูกได้ไหมคะเนี่ยก็ช่อโรยไปหมดแล้วนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย ช่อโรยไปหมดแล้ว เรามาใส่ปุ๋ยไม่ทัน ช่อโรยไปหมดค่ะ ก็มีอยู่ไม่กี่ต้นที่มันคือมันออก ช้ากว่าคนอื่นหน่อยมันช้ากว่าต้นอื่นหน่อยก็ จะติดได้นะคะโอ้ก็ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะพอใกล้ๆเราก็ต้องเรียนรู้ว่าใกล้ๆมันจะ ออกช่อเนี่ย เอ่อเดือนอะไรนะคะ ระหว่างช่วงเดือนนั้นเราก็ต้องรีบใส่ปุ๋ยรดน้ำนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวให้ติดตามนะคะอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะเราก็จะกลับมาใส่ปุ๋ยอีกรอบนะคะวันนี้ก็มาที่สวนก็มาใส่ปุ๋ยต้นที่ยังไม่ได้ใส่อะค่ะอีกสามสี่สิบต้นด้านในด้านลึกเลยนะคะตอนนี้ก็ อากาศเย็นแล้ว นะคะก็เลย เราถ่ายดูให้ดูว่าเออผลงานมันเริ่มมีให้เห็นนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะมาดู อีกครั้งอันนี้ก็ ออกช่อไปแล้วช่อหมดไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เหลืออีกช่อนิดๆหน่อยๆนะคะเนี่ยค่ะมีลูกติดอยู่ นิดหนึ่งนะคะ โอ้โชคดีที่ทัน ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวปีหน้าเราจะเริ่มทำตั้งแต่แรกๆเลยนะคะไม่รู้ว่าจะทำให้มันออก ปีละสองครั้งได้หรือเปล่า ก็กะว่าถ้าทำปีหนึ่งออกสองครั้งได้นี่ก็จะดีมากนะคะ เพราะว่ามะยงชิดเนี่ยรู้สึกมันต้นสมบูรณ์ขึ้นและดูเห็นชัดว่ามันสีเขียวใบแตกใหม่เขียวเลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ที่ทำเนี่ยค่ะ ก็เนี่ยนะคะก็เป็นไร่มะยงชิด ค่ะแต่ทีเนี้ยก็ ที่สวนนี้ก็จะมีพวก เอ่อกระรอกนะคะ กระรอกแล้วก็มีหนูอะค่ะเขาบอกว่าอืมกระรอกกับหนูเนี่ยมันจะชอบมากินเนี่ยค่ะ ออกดอกเนี่ยค่ะ เยอะอยู่นะคะ จะชอบชอบมากินต้นมันเวลา ออกดอกได้ ออกลูกได้เท่าลูกพุทราเนี่ยมันก็จะมากินกันละ